กฎหมายแรงงานเข้าใจง่ายใน สิบห้า นาที สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องกฎหมายแรงงานกันค่ะ หลายคนอาจคิดว่าเป็นเรื่องของนายจ้างเท่านั้น แต่จริงๆ แล้วกฎหมายแรงงานคือสิ่งที่คุ้มครองทั้ง ลูกจ้าง และนายจ้าง ให้ทำงานร่วมกันอย่างเป็นธรรม และมีความมั่นคงในชีวิตการทำงาน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทำไมต้องรู้กฎหมายแรงงาน หลายคนอาจคิดว่าเรื่องกฎหมายแรงงานเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริงๆ แล้วมันเกี่ยวข้องกับเราทุกคนที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทหรือแรงงานทั่วไปกฎหมายแรงงานมีไว้เพื่อคุ้มครองทั้งสองฝ่าย คือนายจ้างและลูกจ้างให้ทำงานร่วมกันอย่างเป็นธรรม ลดปัญหาความขัดแย้งและสร้างความมั่นคงในการทำงานค่ะ กฎหมายแรงงานคืออะไร คำว่ากฎหมายแรงงาน หมายถึงกฎหมายที่กำหนดสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างค่ะ มีไว้เพื่อป้องกันการเอาเปรียบ ช่วยให้ลูกจ้างได้รับค่าจ้างที่เป็นธรรม มีเวลาพักผ่อนและสภาพแวดล้อมการทำงานที่ปลอดภัย ขณะเดียวกันก็ช่วยให้นายจ้างสามารถบริหารจัดการได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ลูกจ้างกับนายจ้างหมายถึงใครในทางกฎหมายแรงงาน ลูกจ้างหมายถึงคนที่ทำงานให้กับนายจ้างและได้รับค่าจ้างเป็นการตอบแทน ส่วนนายจ้างก็คือผู้ที่ว่าจ้างให้ผู้อื่นทำงานให้ตนเอง ไม่ว่าจะเป็นบริษัทองค์กรหรือบุคคลทั่วไปค่ะ ดังนั้นเวลาพูดถึงกฎหมายแรงงาน ไม่ได้หมายถึงเฉพาะโรงงานหรือบริษัทใหญ่เท่านั้น แต่รวมถึงกิจการขนาดเล็ก หรือแม้แต่แม่บ้านที่ทำงานบ้านก็อยู่ในขอบเขตกฎหมายนี้เหมือนกันค่ะ พระราชบัญญัติแรงงาน พระราชบัญญัติแรงงาน คือกฎหมายที่คุ้มครองลูกจ้างในการทำงาน กำหนดสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมปัจจุบัน พระราชบัญญัติแรงงานที่สำคัญมีอะไรบ้าง พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กฎหมายนี้คุ้มครองลูกจ้างทั่วไป กำหนดเรื่องเวลาทำงานวันหยุดค่าล่วงเวลาค่าชดเชยตอนเลิกจ้างการลาป่วยลาคลอดและสวัสดิการพื้นฐานต่างๆ เพื่อให้ลูกจ้างได้รับความเป็นธรรม และให้นายจ้างปฏิบัติตามมาตรฐานเดียวกัน สอง พระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด กฎหมายนี้ดูแลเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างลูกจ้าง เช่น การตั้งสหภาพการเจรจาข้อเรียกร้องการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทและการนัดหยุดงานเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายแก้ปัญหากันอย่างเป็นระบบและไม่เกิดความรุนแรง เช่น สิทธิในการจัดตั้ง สหภาพแรงงาน และสมาคมนายจ้าง การเจรจาต่อรองร่วม เพื่อกำหนดข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง การไกล่เกลี่ยและอนุญาโตตุลาการ เมื่อเกิดข้อพิพาทแรงงานการนัดหยุดงานหรือปิดงานต้องทำตามขั้นตอนกฎหมายมุ่งสร้างระบบแรงงานสัมพันธ์ที่เป็นธรรมและลดความขัดแย้ง สาม พระราชบัญญัติเงินทดแทนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พระราชบัญญัติเงินทดแทนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นกฎหมายที่กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการจ่ายเงินทดแทนให้แก่ลูกจ้างที่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยจากการทำงานหลักของพระราชบัญญัติมีวัตถุประสงค์เพื่อคุ้มครองสิทธิของลูกจ้างที่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยจากการทำงาน โดยกำหนดให้มีการจ่ายเงินทดแทนและค่ารักษาพยาบาล การจ่ายเงินทดแทน นายจ้างมีหน้าที่ต้องจ่ายเงินทดแทนให้แก่ลูกจ้างที่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย โดยต้องจัดให้ลูกจ้างได้รับการรักษาพยาบาลทันที และจ่ายค่ารักษาพยาบาลตามความจำเป็น กองทุนเงินทดแทน พระราชบัญญัตินี้ได้จัดตั้งกองทุนเงินทดแทนเพื่อใช้ในการจ่ายเงินทดแทนให้แก่ลูกจ้าง โดยนายจ้างต้องจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนตามอัตราที่กำหนด การฟ้องร้อง กฎหมายนี้ยังมีข้อกำหนดเกี่ยวกับการฟ้องร้องและการอุทธรณ์ในกรณีที่มีข้อพิพาทเกี่ยวกับการจ่ายเงินทดแทน ค่าจ้างในกฎหมายแรงงานคืออะไร ค่าจ้างหมายถึงเงินที่นายจ้างจ่ายให้ลูกจ้างเป็นค่าตอบแทนการทำงานและต้องไม่น้อยกว่า อัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่รัฐบาลประกาศไว้ค่ะ ค่าจ้างในกฎหมายแรงงานมีประเภทอะไรบ้าง ค่าจ้างคือสิ่งตอบแทนที่ลูกจ้างได้รับจากการทำงาน ซึ่งอาจอยู่ในรูปแบบต่างๆ ตามข้อตกลงเช่นรายเดือนรายวันหรือรายชิ้น โดยทั่วไปกฎหมายแรงงานแบ่งประเภทของค่าจ้างได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ค่าจ้างรายเดือน Monthly Wage ค่าจ้างแบบนี้เป็นที่นิยมในงานประจำ มีความมั่นคงและได้รับทุกสิ้นเดือนค่ะ สอง ค่าจ้างรายวัน Daily Wage เหมาะกับงานที่ไม่ต่อเนื่อง เช่น แรงงานก่อสร้างหรือพนักงานรายวันทั่วไป สาม ค่าจ้างรายชั่วโมง Hourly Wage มักใช้ในงานพาร์ทไทม์หรืองานที่มีเวลาทำงานยืดหยุ่น สี่ ค่าจ้างรายชิ้น Piece Rate ใช้ในงานที่วัดผลจากผลผลิต เช่น งานโรงงานหรืองานฝีมือ ห้า ค่าจ้างตามคอมมิชชั่น คอมมิชชั่น พบบ่อยในงานขายหรือบริการเป็นแรงจูงใจให้ทำผลงานดีขึ้นค่ะ หก ค่าล่วงเวลาหรือ โอ ที ลูกจ้างมีสิทธิได้รับค่าล่วงเวลา หากทำงานเกินชั่วโมงปกติและนายจ้างสั่งให้ทำจริงค่ะ นายจ้างมีหน้าที่ต้องจ่ายค่าล่วงเวลาให้แก่ลูกจ้างในอัตรา หนึ่งจุดห้า เท่าของค่าจ้างต่อชั่วโมง หรือ สาม เท่าของค่าจ้างต่อชั่วโมง หากเป็นการทำงานล่วงเวลาในวันหยุด เจ็ด เงินพิเศษอื่นๆ เงินเหล่านี้แม้ไม่เรียกว่าค่าจ้าง โดยตรงแต่ถือเป็นรายได้ที่เพิ่มความมั่นคงให้กับลูกจ้างค่ะ สิ่งสำคัญคือ นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างตรงเวลาและเป็นธรรม ส่วนลูกจ้างก็ควรเข้าใจสิทธิของตนเอง เพื่อป้องกันการเอาเปรียบในที่ทำงานค่ะ วันหยุดประจำสัปดาห์ลูกจ้างมีสิทธิ์กี่วัน ลูกจ้างทุกคนมีสิทธิ์ได้รับวันหยุดประจำสัปดาห์อย่างน้อยหนึ่งวัน และต้องเป็นวันเดียวกันของทุกสัปดาห์ ถ้านายจ้างให้ทำงานในวันหยุด จะต้องจ่ายค่าจ้างวันหยุดเพิ่มตามอัตรากฎหมายค่ะ และวันหยุดตามประเพณีล่ะ มีอะไรบ้าง วันหยุดตามประเพณีคือวันสำคัญที่นายจ้างต้องให้ลูกจ้างหยุดโดยได้รับค่าจ้างรวมแล้วไม่น้อยกว่า สิบสาม วันต่อปีและประกาศให้ทราบล่วงหน้าค่ะ ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาหยุดอะไรได้บ้าง ลูกจ้างมีสิทธิลาหยุดได้ตามสาเหตุ โดยเฉพาะ ลาป่วย สามารถลาได้เท่าที่จำเป็น ถ้าลาป่วยติดต่อกัน สาม วันขึ้นไป นายจ้างอาจขอใบรับรองแพทย์ได้ส่วน ลาคลอด ได้สิทธิ์ เก้าสิบแปด วัน และได้รับค่าจ้าง สี่สิบห้า วันจากนายจ้างค่ะ ถ้านายจ้างไม่ให้หยุด หรือลูกจ้างทำงานโดยไม่มีวันพัก ถือว่าผิดไหม หากนายจ้างไม่จัดให้ลูกจ้างได้หยุดพักตามสิทธิ์ถือเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และอาจถูกปรับเป็นเงินหรือถูกดำเนินคดีได้ค่ะ การเข้าใจเรื่องเวลาทำงานและวันหยุดตามกฎหมาย ไม่ใช่แค่เรื่องสิทธิ์ แต่คือพื้นฐานของชีวิตการทำงานที่มีคุณภาพเพราะแรงงานที่มีความสุข คือแรงงานที่สร้างสังคมเข้มแข็งค่ะ ค่าชดเชยเมื่อเลิกจ้าง ค่าชดเชย คืออะไร ค่าชดเชยคือสิทธิที่กฎหมายแรงงานกำหนดไว้ เพื่อคุ้มครองลูกจ้างในกรณีถูกเลิกจ้างโดยไม่ผิดเป็นเงินช่วยเหลือให้ลูกจ้างมีเวลาเตรียมตัวหางานใหม่ โดยนายจ้างมีหน้าที่ต้องจ่ายตามอัตราที่กฎหมายกำหนดค่ะ แล้วใครมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย ลูกจ้างจะได้รับค่าชดเชยก็ต่อเมื่อถูกเลิกจ้างโดยไม่มีความผิด เช่น นายจ้างปิดกิจการหรือเลิกจ้างทั่วไป แต่ถ้าลูกจ้างลาออกเอง หรือทำผิดร้ายแรงเช่น ทุจริต หรือทำร้ายผู้อื่นในที่ทำงานจะไม่ได้รับค่าชดเชยค่ะ ค่าชดเชยคิดอย่างไร อัตราค่าชดเชยตามกฎหมายแรงงาน พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำหนดไว้ดังนี้ค่ะ ทำงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ไม่ถึง หนึ่ง ปี ค่าชดเชยขั้นต่ำ สามสิบ วันของค่าจ้างทำงานครบ หนึ่ง ปี แต่ไม่ถึง สาม ปี ค่าชดเชยขั้นต่ำ เก้าสิบ วันของค่าจ้างทำงานครบ สาม ปี แต่ไม่ถึง หก ปี หนึ่งร้อยแปดสิบ วันของค่าจ้างทำงานครบ หก ปี แต่ไม่ถึง สิบ ปี ค่าชดเชยขั้นต่ำ สองร้อยสี่สิบ วันของค่าจ้างทำงานครบ สิบ ปีขึ้นไป ค่าชดเชยขั้นต่ำ สามร้อย วันของค่าจ้างทำงานครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไปค่าชดเชยขั้นต่ำ สี่ร้อย วันของค่าจ้างยิ่งทำงานนานค่าชดเชยก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับ เพื่อสะท้อนความผูกพันและการทำงานที่ยาวนานของลูกจ้างค่ะ ถ้านายจ้างไม่จ่ายค่าชดเชย จะเกิดอะไรขึ้น ถ้านายจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยตามกำหนดลูกจ้างมีสิทธิ์ร้องเรียนต่อกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานภายใน สอง ปีนับจากวันถูกเลิกจ้างและนายจ้างอาจถูกดำเนินคดี ปรับหรือจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้ว ค่าบอกกล่าวล่วงหน้าต่างจากค่าชดเชยไหม ค่าชดเชยคือเงินช่วยเหลือหลังเลิกจ้าง ส่วนค่าบอกกล่าวล่วงหน้า คือการที่นายจ้างต้องแจ้งลูกจ้างล่วงหน้าไม่น้อยกว่าหนึ่งงวด ค่าจ้างเพื่อให้ลูกจ้างเตรียมหางานใหม่ก่อนการเลิกจ้างค่ะ การรู้เรื่องค่าชดเชยทำให้เรามั่นใจมากขึ้นว่าถ้าเกิดเหตุเลิกจ้างโดยไม่ผิด เราจะได้รับสิทธิตามกฎหมาย เพราะความรู้เรื่องแรงงาน ไม่ใช่แค่การปกป้องสิทธิ์ แต่คือการสร้างความมั่นคงในชีวิตค่ะ ตัวอย่างสถานการณ์จริง ห้า กรณี หลังจากที่เราได้รู้พื้นฐานของกฎหมายแรงงานกันไปแล้วคราวนี้เรามาดูกันค่ะ ว่าในชีวิตจริงกฎหมายแรงงานถูกนำมาใช้ยังไงบ้างกับ ห้า สถานการณ์จริงที่ลูกจ้างควรรู้เพื่อปกป้องสิทธิของตัวเอง กรณีที่ หนึ่ง ถูกเลิกจ้างกระทันหัน เริ่มจากกรณีแรกค่ะนางสาวเอทำงานในบริษัทเอกชนมานานกว่า สาม ปีวันหนึ่ง ถูกนายจ้างแจ้งเลิกจ้างทันทีโดยไม่บอกล่วงหน้าแถมยังไม่ได้รับค่าชดเชยด้วยแบบนี้ผิดกฎหมายค่ะ เพราะตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนายจ้างต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งงวดเงินเดือนและต้องจ่ายค่าชดเชยตามอายุงานของลูกจ้างลูกจ้างอย่างนางสาวเอสามารถร้องเรียนต่อสำนักงานแรงงานเพื่อขอรับสิทธิและค่าชดเชยได้เต็มจำนวนเลยค่ะกรณีที่สอง บาดเจ็บจากการทำงาน กรณีต่อมา นายบีทำงานในโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์วันหนึ่งเครื่องจักรหนีบมือ จนต้องหยุดงานสองเดือนหลายคนอาจคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัว แต่จริงๆแล้วนายบีมีสิทธิได้รับเงินทดแทนจากกองทุนเงินทดแทนทั้งค่ารักษาพยาบาล และค่าขาดรายได้ระหว่างหยุดงานนายจ้างมีหน้าที่รายงานอุบัติเหตุให้สำนักงานประกันสังคมเพื่อให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์ครบถ้วนค่ะ กรณีที่สาม ลูกจ้างหญิงตั้งครรภ์ถูกบีบให้ออก กรณีที่สาม เรื่องนี้เกิดขึ้นบ่อยค่ะ นางสาวซี แจ้งหัวหน้างานว่าตั้งครรภ์ จากนั้นถูกลดงานถูกตำหนิ และสุดท้ายถูกบีบให้ออกจากงานนี่ถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม เพราะกฎหมายแรงงานระบุชัดเจนว่าห้ามนายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างหญิงเพียงเพราะตั้งครรภ์ลูกจ้างหญิงมีสิทธิหยุดงานเพื่อคลอดบุตรได้ เก้าสิบแปด วัน และยังได้รับค่าจ้างในช่วงลาคลอดบางส่วนตามเงื่อนไขค่ะกรณีที่สี่ ลูกจ้างรวมตัวเรียกร้องสวัสดิการ กรณีที่สี่ พนักงานบริษัทดีๆจำกัดรวมตัวกันเพื่อยื่นข้อเรียกร้องขอบรับสวัสดิการและวันลาพักร้อน แต่เจอนายจ้างขู่จะเลิกจ้างทุกคนที่เข้าร่วมแบบนี้ถือว่าผิดพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์เพราะลูกจ้างมีสิทธิรวมกลุ่มและยื่นข้อเรียกร้องโดยชอบด้วยกฎหมาย หากนายจ้างใช้วิธีข่มขู่หรือกลั่นแกล้งลูกจ้างสามารถร้องเรียนต่อกรมแรงงานสัมพันธ์เพื่อให้ดำเนินการลงโทษนายจ้างได้ค่ะกรณีที่ห้า นายจ้างค้างค่าจ้างเกินกำหนด กรณีสุดท้าย นายดีทำงานครบเดือนแล้ว แต่นายจ้างยังไม่จ่ายเงินเดือน โดยอ้างว่ายังไม่มีเงินหมุนเวียน ขอบอกเลยค่ะว่าผิดกฎหมายแรงงานเต็มๆ เพราะนายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างตรงเวลา ไม่สามารถเลื่อนออกไปตามอำเภอใจ ลูกจ้างสามารถยื่นเรื่องร้องเรียนต่อพนักงานตรวจแรงงานเพื่อให้เรียกนายจ้างมาชี้แจง และสั่งจ่ายเงินเดือนพร้อมค่าปรับได้เลยค่ะจากทั้งห้ากรณีนี้ เราจะเห็นได้ว่ากฎหมายแรงงานมีบทบาทสำคัญมากในการคุ้มครองลูกจ้างและช่วยให้นายจ้างปฏิบัติตามกติกาอย่างเป็นธรรม เพราะฉะนั้นการรู้สิทธิของตัวเองไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ แต่มันคือเครื่องมือในการปกป้องตัวเราในโลกของการทำงาน สรุปแล้ว กฎหมายแรงงานสำคัญอย่างไรกับทุกคน กฎหมายแรงงานไม่ได้มีไว้เพื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่มุ่งสร้างสมดุลระหว่าง สิทธิของลูกจ้าง และหน้าที่ของนายจ้าง เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ร่วมกันอย่างเป็นธรรม และเกิดประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ ถ้าเราเป็นลูกจ้าง ควรเข้าใจเรื่องไหนมากที่สุด ลูกจ้างทุกคนควรเข้าใจสิทธิพื้นฐานของตัวเอง เช่น ค่าจ้างวันหยุดการลาค่าชดเชย และการทำงานล่วงเวลา เพราะถ้าเรารู้เท่าทันกฎหมาย เราจะไม่ถูกเอาเปรียบและสามารถปกป้องสิทธิของเราได้อย่างถูกต้องค่ะ แล้วถ้าเราเป็นนายจ้าง กฎหมายแรงงานช่วยอย่างไร สำหรับนายจ้างการปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานคือพื้นฐานของการบริหารที่ดี เพราะแรงงานที่ได้รับความเป็นธรรม จะทำงานอย่างมีแรงบันดาลใจและช่วยให้องค์กรเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ แล้วเราควรมอง กฎหมายแรงงาน อย่างไรในชีวิตจริง กฎหมายแรงงานเป็นเหมือนคู่มือชีวิตการทำงานเมื่อเราเข้าใจสิทธิ หน้าที่และความรับผิดชอบของตนเอง เราก็จะทำงานได้อย่างมั่นใจ ปลอดภัยและมีศักดิ์ศรีในฐานะแรงงานคุณภาพค่ะ ถ้ามีปัญหาแรงงานควรทำอย่างไร หากมีปัญหาแรงงานลูกจ้างไม่จำเป็นต้องกลัวหรือเก็บไว้คนเดียวค่ะ สามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้หนึ่ง คุยกับหัวหน้างานหรือฝ่ายบุคคลก่อน เพื่อหาทางแก้ไขร่วมกันสอง หากยังไม่ได้ผลสามารถร้องเรียนได้ที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสายด่วนแรงงาน หนึ่งห้าหกสาม ขอคำปรึกษาฟรีจากเจ้าหน้าที่แรงงานในพื้นที่ซึ่งจะช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงและแนะนำแนวทางที่ถูกต้องตามกฎหมาย จากคำถามคำตอบทั้งหมดจะเห็นว่ากฎหมายแรงงานไม่ได้มีไว้เพื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างสิทธิของลูกจ้างและความรับผิดชอบของนายจ้างรู้กฎหมายแรงงานไว้ เราจะทำงานได้อย่างมั่นใจปลอดภัยและไม่เสียสิทธิ์ของตัวเอง ก่อนจบคลิปนี้ขอชวนทุกคนลองถามตัวเองง่ายๆเพียงหนึ่งคำถามค่ะเราได้ปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานอย่างถูกต้องแล้วหรือยัง สำหรับลูกจ้างเราเข้าใจสิทธิของตัวเองดีพอหรือยัง เรารู้ไหมว่าถ้าเกิดปัญหาเราสามารถร้องเรียนที่ไหนได้ และเราทำหน้าที่ของพนักงานอย่างเหมาะสมครบถ้วนหรือไม่ สำหรับนายจ้างเราดูแลพนักงานตามกฎหมายขั้นต่ำหรือไม่ มีการจัดทำสัญญาทำเงินเดือนหรือจัดเวลาทำงานอย่างโปร่งใสหรือเปล่า และเราให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของคนทำงานมากแค่ไหน ท้ายที่สุดแล้ว กฎหมายแรงงานไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นข้อตกลงร่วมกันที่ช่วยให้ทุกคนทำงานได้อย่างปลอดภัย ยุติธรรมและเติบโตไปด้วยกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อรับความรู้ดีๆต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ